สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ WandaVision กันต่อดีกว่านะครับ เรานะครับผมได้ลืมอีกแล้วครับ เพราะว่าเราลืมไปเลยว่าตอน หนึ่งถึงหก ของ Wanda เนี่ยมันไม่มี End Credit ถูกปะเพิ่งมามีก็ตอน เจ็ด นี้เอง และตอน แปด เนี่ยตอนแรกผมดูจบปุ๊บก็ทำ spoil ไปเลย แล้วก็เอ้ามันนึกได้ว่าเฮ้ยตอน เจ็ด มันมี End Credit นี่หว่า เฮ้ยลองมาดูดีกว่ามันมีหรือเปล่าครับ และกลายเป็นว่าปรากฏ WandaVision ตอน แปด ก็มี End Credit เหมือนกันครับ และเป็น End Credit ที่โคตรพีคด้วยนะครับผมเราก็เลยต้องขออภัยท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งที่ไม่ได้รวมเป็นคลิปเดียวแล้วต้องทำแยกมาอีกคลิปหนึ่งยังไงก็ขออภัยเอาไว้นะตรงนี้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวในตอน เก้าเนี่ยผมจะเช็คให้ดีนะครับเอาเป็นว่าในตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ย End Credit ของ Wanda ในตอนที่ แปดเนี่ยเป็นอะไร ซึ่งผมแนะนำนะครับผมว่าก่อนจะดูคลิปนี้เนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมไปดูเรื่องราวนะครับผมของตอนที่ แปด แบบเต็มๆมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดู end credit ครับซึ่ง end credit นี้นะครับผมมันเปิดฉากขึ้นมาที่ฝั่งของเฮเวิร์ดที่ตั้งแต่ในตอนที่ เจ็ด แล้วเนี่ยก็ได้บอกแล้วนะครับผมบอกทีมของเขาแล้วว่าเราเนี่ยนะครับผมมีอาวุธลับอยู่แล้วเราจะเริ่มปฏิบัติการในวันวันนี้เลย ซึ่งเหตุการณ์เนี่ยก็ได้เริ่มมาบอกว่ามีทีมงานเนี่ยได้มาบอกว่าในตอนนี้โปรเจกต์ของเราเนี่ยนะครับผมพร้อมที่จะทำงานแล้ว ซึ่งมันก็คือโปรเจกต์ Cataract นั่นเองครับผมโปรเจกต์อาวุธลับนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นจักรกลที่มีปัญญานั่นเอง แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมเราก็จะได้เห็นนะครับว่ามันก็คือร่างของวิชั่นนั่นเองครับ แต่ดูเหมือนว่านะครับผมในตอนแรกเนี่ยตัวของเฮเวิร์ดนะครับผมจะได้พยายามทุกอย่างแล้วนะครับ แต่มันไม่เป็นผลนั่นเองครับผมเพราะว่าร่างของวิชั่นเนี่ยต้องการแหล่งพลังงานนะครับและแหล่งพลังงานเดิมเนี่ยมันก็คือ Infinity Stone แต่แหล่งพลังงานที่ได้พยายามเอามาใช้ใหม่เนี่ยไม่มีอะไรได้ผลเลยนะครับผมใช้แหล่งพลังงานทุกอย่างที่มีแล้วนะครับที่พยายามจะหาได้เนี่ยนะครับผมบนโลกใบนี้ แต่ก็เรียกได้ว่าไม่สามารถทำได้ครับ ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยพวกเขามีพลังงานที่จะปลุกร่างของวิชั่นขึ้นมาใหม่แล้ว และนั่นนะครับผมก็คือโดรนที่วานด้านะครับได้ยิงพลังออกมาและลากเอามาส่งให้กับตัวของหน่วย Sword เอง และในคราวนี้เนี่ยนะครับผมพวกเขาก็ได้ลองยิงพลังงานของ Chaos Magic ที่มันยังคงอยู่ในโดรนเนี่ยนะครับผมเข้าไปในร่างของวิชั่นนะครับและเรียกได้ว่าร่างของวิชั่นที่ในตอนนี้เนี่ยได้ถูกเปลี่ยนกลายเป็นสีขาวทั้งหมด และตำแหน่งนะครับผมที่เคยมี Infinity Stone อยู่เนี่ยได้ถูกแทนที่น่าจะด้วยแกนพลังงานหรือพลังงานอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับผมอารมณ์อาจจะคล้ายๆกับโทนี่สตาร์กนะครับพลังงานทุกอย่างเนี่ยนะครับผมของ Chaos Magic ก็เริ่มไหลเวียนเข้าไปในร่างกาย และสุดท้ายนะครับผมร่างของวิชั่นที่เป็นร่างของวิชั่นจริงๆเนี่ยนะครับก็ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่แน่นอนล่ะมันไม่มี Mind Stone แล้วมันไม่มีวิชั่นอยู่ในนั้นแล้วนะครับสิ่งที่เหลืออยู่นะครับผมมันจะกลายเป็นอาวุธสังหารของหน่วย Sword ที่เรียกได้ว่าน่าจะกลายเป็นอาวุธมหาปลัยอย่างแน่นอนครับผมอาจจะกลายเป็นอัลตรอนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันดูนะครับแต่เรียกได้ว่ามีโอกาสเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วร่างของวิชั่นเนี่ยนะครับผมเดิมทีมันคือร่างที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นร่างขั้นสุดยอดเป็นร่าง ultimate ของอัลตรอนนะครับแต่เรียกได้ว่าสุดท้ายนะครับผมก็ไม่สำเร็จนั่นเองครับอัลตรอนถูกจัดการไปก่อน แล้วก็ได้กำเนิดวิชั่นขึ้นมา ซึ่งนั่นเลยครับผมผมคิดว่า นี่แหละน่าจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับผมว่าตัวของอัลตรอนเนี่ยนะครับผมจะถูกปลุกขึ้นมาได้อีกครั้งหรือเปล่า หรือไม่อาจจะไม่ใช่อัลตรอนแบบที่เรารู้จัก ไม่ใช่อัลตรอนคนเดิมนะครับแต่เป็นวิชั่นที่เรียกได้ว่าถูกป้อนโปรแกรมใหม่ให้กลายเป็นเหมือนอัลตรอนนะครับผมอาจจะเป็นอาวุธที่หน่วย Sword นั้นใช้ควบคุมได้ หรืออาจจะเป็นอาวุธที่หน่วย Sword เนี่ยควบคุมไม่ได้ก็ได้ครับยังไงก็ต้องรอดูกัน และนี่ก็คือ end credit ของวันนี้นะครับผมอาจจะรีบพูดอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากนะครับเพราะว่ามันมีแค่นี้จริงๆอ่ะเราจะอ้างอิงอะไรจาก comic มากก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ได้มีนะครับใน comic ก็จะมีเพียงช่วงที่เหมือนวิชั่นเนี่ยตัวขาดสีไปกลายเป็นวิชั่นตัวขาวๆแบบนี้เหมือนกัน แต่ในบริบทนั้นน่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวของ WandaVision ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากเรื่องราวนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ